สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะทุกท่าน วันนี้นะคะใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทาง หุ้นนิเคอินะคะ VIP เช้าบ่ายค่ะพี่น้อง วันที่ 26 กรกฎาคม 2567 นะคะทุกคน ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้นะคะ คือการเจาะเด่นวิ่งลูดเด้อพี่น้อง แยกแต่ละรอบนะคะทุกท่าน ถ้า FC ไม่ชอบตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้ FC ทุกท่านรอดูเลขเด่นประจำวัน เพื่อเป็นแนวทางได้ที่ท้ายคลิปนะคะ เลขเด่นประจำวันสามารถใช้ได้ทั้งวันนะคะทุกคน ทุกคนขาเราไปดูวันที่ 25 ก่อนนะคะว่าเข้าหรือหลุดนะคะทุกคน ทุกคนขาส่วนคู่ที่ใจจับให้นี้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างคู่ตัวเด่นนะคะทุกคน เด่นรอบเช้าเด่นรอบบ่ายสถิติงวดล่าสุดและเลขเด่นประจำวันมีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกวันนะพี่น้อง ทุกคนวันที่ 25 จะให้เด่นรอบเช้า 8 และ 7 เด่นรอบบ่าย 6 และ 5 นะคะทุกท่าน รอบเช้ามา 38519 นะคะ 1991 นี้มาตัวเดียวกับนิเคอิปกตินะคะทุกคน แต่มันมาบนเนาะพี่น้องเนาะนิเคอิปกติมาบน แต่นิวีมาล่างนะคะ เด่นมาเข้าคู่ 38519 เข้าคู่ 8558ค่ะทุกคนคู่ตัวเด่นพี่น้อง เด่นรอบบ่ายนะคะจะให้ 6 และ 5 มา 2 7 8 2 3 มาเข้าคู่ตัวเด่นรอบเช้าพี่น้องเสียดายเนาะค่ะทุกคน 7 8 8 7 อยู่ของรอบเช้านะคะทุกคน วันนี้เลขเด่นประจำวันมาไหมมา 5 นะคะทุกท่าน 0 ลดพี่น้องรอบบ่ายลดนะคะทุกคน เอาไปต่อพี่น้องรุ่นต่อวันที่ 26 ค่ะ สุกๆมันๆคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้นะคะทุกคน รอบเช้านะคะใจได้อยู่ที่ 5 และ 4 นะคะพี่น้อง เรามาดูความน่าจะเป็นนะคะ 51 50 56 53 58 59 4 นะคะ 45 41 40 46 48 43 เด่นรอบบ่ายอยู่ที่ 1 และ 0 มาดูความน่าจะเป็นค่ะ 15 14 11 16 12 17 0 ค่ะพี่น้อง 01 05 04 06 07 02 ค่ะทุกคนประมาณนี้นะคะทุกท่าน เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะ 5410 5 ผิดปากกาคนละสีนะคะทุกคน 51 50 45 41 40 1 กับ 0 รอบบ่าย 15 14 01 05 04 นะคะทุกท่าน นี่ก็คือคู่ตัวเด่นระหว่างเด่นรอบเช้าและเด่นรอบบ่ายนะคะทุกคนขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ใจลืมลบไฟล์นะคะทุกคนเมื่อกี้มีอะไรมาตันเนาะค่ะเนาะสามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทุกรอบนะคะทุกคนชอบคู่ไหนก็อย่าลืมไปแล้วก็กลับนะคะทุกคนคะทีนี้เรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคน เลขเด่นประจำวันนะคะเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่เลข6และเลข1เบิ้ลประจำวันคือ66กับ11ค่ะทุกท่าน6กับ1นี้ FC ทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันค่ะเด่นรอบเช้าอยู่ที่5และ4เด่นประจำวันอยู่ที่6และ1เป็น56 51ติดคู่ตัวเด่น5115นะคะ4ค่ะ46 41ติดคู่ตัวเด่น4114นะคะทุกท่าน1กับ0รอบบ่ายและ6กับ1เด่นประจำวันเป็น1611นะคะติดเลขเด่นประจำวันเลขเบิ้ลประจำวัน0ค่ะ06 01ติดคู่ตัวเด่น0110นะคะพี่น้องมักคู่ใดไปเราก็กลับน้ำเด้อพี่น้องเด้อค่ะทุกท่านค่ะสำหรับแนวทางหุ้นนิเคอิ VIP เช้าบ่ายวันที่ 26 กรกฎาคม 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์นะคะทุกท่านไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะโชคๆมันๆสุขสุขคนพี่น้องสวัสดีค่ะ